ค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาเปิดพลังงานของไพ่กันมาดูกันว่าดวงของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เลือกไพ่หนึ่งใบ พี่หมอจะเปิดให้สามใบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไปนะคะสำหรับไพ่ใบแรกไพ่บอกว่าว้าววันนี้คุณมีข่าวดีเรื่องการงานความสำเร็จความรักตกลงพูดคุยอะไรกันสำเร็จนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ โดดเด่นและดีมาก ถ้ารับพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้นะคะ ใบที่สองนะคะบอกว่าว้าววันนี้คุณจะต้องเหนื่อยกับงานหรือต้องแก้ไขปัญหาเรื่องงานนะคะ แต่ผลลัพธ์ออกมาดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องการเงินหรือผลกำไรนะคะไพ่ใบนี้ King of Swords หมายความว่าความรักจะแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะ ตกลงเจรจาคืนดีกันปรับความเข้าใจว้าวอย่างแน่นอนค่ะ ใบที่สองมาดูใบที่สามค่ะ ใบที่สามบอกว่าว้าวราชินีถ้วยนะคะ วันนี้คุณจะได้พักผ่อนท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยเงินช้อปปิ้งนะคะ การงานดีลงานสำเร็จนะคะ ความรักวันนี้มีเวลาให้กันและดีต่อใจมากๆเลยค่ะไพ่ราชินีถ้วยนะคะ พี่หมอก็เปิดไปแล้วให้ทั้งสามใบนะคะสำหรับใครคิดว่าเป็นพลังงานที่ดีพิมพ์ว่ารับพลังงานนี้นะคะ และขอให้วันนี้ทุกคนมีแต่ความโชคดีสุขสมหวังนะคะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามค่ะ บ๊ายบายนะคะ รักทุกคนค่ะ